นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมที่เขาว่ากันว่าอาเซียนกำลังจะมีประเทศใหม่เป็นรัฐกะเหรี่ยงกอทูเลสรุปแล้วมันอยู่ตรงไหนเป็นประเทศหรือยังสวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการ Point of News นะคะรายการที่วิวจะหยิบเอาประเด็นจากข่าวที่น่าสนใจมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะในไทยมีการแชร์ข่าวกันเยอะมากว่าด้วยเรื่องของรัฐรัฐหนึ่งชื่อว่ารัฐกะเหรี่ยงกอทูเลค่ะบอกว่านี่นะอาเซียนเตรียมพร้อมแล้วตกตะลึงเลยมีรัฐใหม่กำลังจะเกิดขึ้นบริเวณอาเซียนแล้วแล้วก็บอกว่าเป็นรัฐกะเหรี่ยงชื่อกอทูเลนะคะที่เพิ่งจะประกาศเอกราชมาหลังจากที่เรียกร้องอิสรภาพกันอยู่ถึง 77 ปีด้วยกัน หลายคนฟังข่าวก็จะแบบเอ๊ะคุ้นๆอยู่นะว่าพอมีเรื่องกะเหรี่ยงแยกดินแดน หลายคนบอกไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยทำไมอยู่ดีๆถึงมีประเทศใหม่โผล่ขึ้นมากลางอาเซียนได้ สรุปแล้วตอนนี้อาเซียนเรามีประเทศใหม่เกิดขึ้นหรือเปล่าไอ้เจ้ากอทูเลที่ว่าเนี่ยเป็นประเทศหรือยังโผล่มาจากไหนอะไรยังไงวันนี้วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ เรื่องราวเนี่ยนะคะเริ่มต้นเมื่อวันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมาหลายๆคนน่าจะเห็นข่าวแชร์ขึ้นมาพร้อมๆกันค่ะมาจากพวกเพจต่างๆนะว่าเนี่ยตอนนี้มีรัฐเกิดขึ้นใหม่นะเป็นรัฐชื่อว่ากอทูเลเป็นรัฐของพวกกะเหรี่ยงแล้วก็เพิ่งจะประกาศเอกราชหลังจากที่ต่อสู้กับเมียนมามาอย่างยาวนานถึง 77 ปีซึ่งคนที่ออกมาสถาปนารัฐใหม่เนี่ยนะคะก็เป็นผู้นำกลุ่มกะเหรี่ยงติดอาวุธที่ชื่อว่า KTLA แล้วก็ยังเป็นลูกชายของอดีตหัวหน้ากลุ่มกะเหรี่ยงกลุ่มใหญ่กลุ่มนึงเลยชื่อว่า KNU ซึ่งใครที่ตามข่าวในเมียนมามานานนะคะจะได้ยินชื่อกะเหรี่ยง KNU มาสักพักใหญ่ๆแล้วเพราะว่าเขาต่อสู้กันมาแบบ 77 ปีนะทีเนี้ยพอฟังไปฟังมาเราก็จะออกกันว่านี่มันต้องเรื่องเดียวกันแน่ๆเลยในที่สุดรัฐกะเหรี่ยงเขาก็ทำสำเร็จแล้วหรอเขาสามารถประกาศเอกราชได้สำเร็จแล้วหรอแต่แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะก็มีข่าวออกมาอีกบอกว่ากะเหรี่ยง KNU เนี่ยออกมาปฏิเสธบอกว่าเฮ้ยเราคนละกลุ่มกันถึงจะเป็นลูกชายของอดีตผู้นำนะแต่มันมีการแยกตัวกันไปแล้วแล้วก็มีคนออกมาวิเคราะห์อะไรกันใหญ่เลยว่าเอากลุ่มใหม่ที่แยกมาเป็นประเทศหรือเปล่ากลุ่มใหม่เกี่ยวกับกลุ่มเก่ายังไงกลุ่มเก่าทำไมถึงไม่ยอมรับเมียนมาจะทำยังไงคือออกมากันเต็มไปหมดเชื่อว่าหลายคนอ่านแล้วน่าจะงงค่ะดังนั้นวันนี้วิวก็เลยคิดว่าเรามีหลายประเด็นเลยแหละที่เราต้องมาคุยกันไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่ว่าสรุปแล้วชาวกะเหรี่ยงเนี่ยคือใครกันแน่กะเหรี่ยง KTLA ที่ประกาศเอกราชกับกะเหรี่ยง KNU มาจากไหนเป็นคนละกลุ่มกันหรือเปล่าแล้วกอทูเลนี่คืออะไรเดี๋ยวเรามาค่อยๆทำความเข้าใจกันทีละส่วนนะคะเริ่มจากอย่างแรกสุดเลยคำถามง่ายๆ basic คือกะเหรี่ยงคืออะไรพูดถึงคำว่ากะเหรี่ยงเนี่ยเราน่าจะมีภาพคร่าวๆอยู่ในหัวอยู่แล้วแหละว่าก็น่าจะเป็นชาวเขากลุ่มหนึ่งที่อาศัยอยู่บริเวณไทยบริเวณเมียนมาถ้าเอาให้คุ้นไปมากกว่านั้นคนไทยเราก็จะคุ้นกับคำว่ากะเหรี่ยงคอยาวใช่ไหมคะที่เป็นชนกลุ่มน้อยแล้วก็ใส่ห่วงที่คอเยอะๆแต่จริงๆแล้ววิวต้องบอกว่ากะเหรี่ยงเนี่ยมีหลายกลุ่มมากกว่านั้นกะเหรี่ยงไม่ได้คอยาวทุกคนคำว่ากะเหรี่ยงเนี่ยเป็นคำที่กลุ่มคนนอกเลยเนี่ยนะคะใช้เรียกคนที่อยู่ตามภูเขาพวกชาวเขาเนี่ยคือเหมือนกับว่าใครอยู่บนภูเขาก็ไปเรียกเขาเป็นกะเหรี่ยงหมดนะจริงๆแล้วเขามีหลายต่อหลายกลุ่มและแต่ละกลุ่มก็มีอัตลักษณ์ของตัวเองที่ไม่เหมือนกันนะคะที่สำคัญเนี่ยตัวเขาเองก็มีชื่อเรียกของตัวเองที่แตกต่างกันไปด้วยไม่ว่าจะเป็นพวกปากากยอจะกอ พล่งกระแบปะโออย่างเงี้ยคือแต่ละกลุ่มเขามีชื่อเรียกของตัวเองแล้วเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นกลุ่มเดียวกับกลุ่มอื่นๆแล้วที่ยกตัวอย่างมาเมื่อกี้นี่แค่ไม่กี่กลุ่มนะคะจริงๆมีอีกหลายกลุ่มเลยนะซึ่งโอเคแหละในหลายกลุ่มนี้ถึงเขาจะมีอัตลักษณ์ที่แตกต่างกันแต่เขาก็มีบางอย่างที่ร่วมกันเหมือนกันนอกจากจะอาศัยอยู่ตามภูเขาเหมือนกันเขาก็จะเป็นพวกที่แต่งกายด้วยผ้าพื้นเมืองเรียบง่ายเหมือนกันและเขาเป็นกลุ่มคนที่ทำไร่หมุนเวียนไม่ได้ทำไร่เลื่อนลอยเหมือนกับกลุ่มชาวเขากลุ่มอื่นๆที่สำคัญกลุ่มคนที่เราเรียกรวมๆกันว่ากะเหรี่ยงเนี่ยก็จะค่อนข้างรักสงบนะคะก็จะมีประมาณ 3-6 ล้านคนนะคะที่อาศัยอยู่ในดินแดนที่เป็นประเทศเมียนมาปัจจุบันบริเวณรัฐฉานแล้วก็รัฐกะเหรี่ยงแต่ก็จะมีกลุ่มอื่นเหมือนกันนะที่อาศัยอยู่ในดินแดนที่เป็นประเทศไทยแล้วก็อยู่ติดกับบริเวณเมียนมาเลยแหละชาวกะเหรี่ยงเนี่ยนะคะก็เหมือนกับอีกหลายๆชาติพันธุ์ค่ะที่เข้ามาตั้งรกรากบริเวณลุ่มแม่น้ำอิระวดีก่อนที่ชาวพม่าจะเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นพวกชาวมอญชาวอะไรอย่างเงี้ยทีนี้บริเวณที่เป็นพม่าปัจจุบันเนี่ยก็เต็มไปด้วยกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆมากมายซึ่งก็ตีกันมาแย่งกันมาตลอดประวัติศาสตร์ค่ะเรื่องราวนี้มันเข้มข้นขึ้นตอนที่พม่าเนี่ยตกอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษนะคะตอนนั้นเนี่ยอังกฤษมีนโยบายแบ่งแยกและปกครองค่ะเวลาที่เขาเข้าไปที่ไหนเขาก็จะดูแล้วว่าเอ๊ะบริเวณนั้นเนี่ยตรงไหนมีกลุ่มชาติพันธุ์ที่ตีกันนะแล้วคนกลุ่มไหนเป็นคนกลุ่มใหญ่คนกลุ่มไหนเป็นคนกลุ่มน้อยเขาก็เล็งไปที่พม่าแล้วว่าอ่ะคนพม่าเนี่ยเป็นคนกลุ่มใหญ่พวกชาวกะเหรี่ยงชาวมอญชาวอะไรเป็นชนกลุ่มน้อยใช่ไหมชาวอังกฤษก็เข้าไปเลยแล้วก็ให้สิทธิพิเศษกับคนที่กลุ่มเล็กกว่านะคะให้ทั้งการศึกษาให้ทั้งเรื่องการมีสิทธิ์ในการปกครองให้อะไรแน่นอนว่าพอทำแบบนี้ปึ้งมันก็เกิดความไม่ไว้ใจกันเองในระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ที่เป็นพื้นเมืองด้วยกันดังนั้นพอข้ามมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยตอนนั้นญี่ปุ่นเนี่ยเข้าไปยึดบริเวณที่เป็นพม่าใช่ไหมชาวพม่ากับชาวกะเหรี่ยงที่ไม่ได้ถูกกันอยู่แล้วเนี่ยมันก็เลยมีรอยร้าวครั้งใหญ่เกิดขึ้นค่ะเมื่อชาวกะเหรี่ยงตัดสินใจว่าเอาละฉันจะเข้าร่วมกับพวกฝั่งอังกฤษกับพวกฝั่งสัมพันธมิตรในขณะที่ฝั่งญี่ปุ่นที่เข้ามาเนี่ยก็ตั้งรัฐบาลหุ่นเชิดเป็นชาวพม่าแล้วก็มีกองกำลังป้องกันพม่าภายใต้การนำขององซานหมายถึงองซานคนพ่อนะคราวนี้มันก็เลยเป็นจุดที่ว่ากะเหรี่ยงกับพม่าเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกันแบบชัดเจนในสงครามจริงๆเลยนะแล้วตอนนั้นเนี่ยพอญี่ปุ่นยึดได้ญี่ปุ่นเขาก็เล็งไปเลยว่าใครอยู่ฝั่งสัมพันธมิตรบ้านไหนให้ความช่วยเหลือทหารอังกฤษให้อะไรก็คือจะต้องโดนลงโทษโดนสังหารทั้งหมู่บ้านซึ่งกะเหรี่ยงก็คือพวกนั้นที่โดนไงในขณะที่พม่าอยู่อีกฝั่งนึงมันก็ต้องมีการส่งข่าวมีอะไรบ้างแหละเอาว่าเขาก็ไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันนะคะใดๆก็ตามหลังจบสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนะคะพม่าตอนนั้นก็ได้รับเอกราชกลับมาใช่ไหมองซานเนี่ยก็พยายามจะตั้งประเทศขึ้นมาก็เชิญกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งหลายเนี่ยเข้ามาแล้วก็ให้สัญญากันผ่านสนธิสัญญาปางโหลงนะคะบอกว่าให้กลุ่มชาติพันธุ์ทั้งหลายเนี่ยเข้ามารวมเป็นประเทศเดียวกันก่อนนะเมื่อไหร่ก็ตามที่พม่าได้รับเอกราชครบ10ปีเนี่ยเหล่าชาติพันธุ์ทั้งหลายจะแยกออกไปตั้งประเทศของตัวเองก็ได้แล้วเขาก็แบ่งเขตการปกครองเนี่ยออกเป็นรัฐทั้งหมด7รัฐด้วยกันนะคะก็มีทั้งรัฐของชาวกะเหรี่ยงรัฐของชาวฉานรัฐของอะไรคือแบบแบ่งไปเหมือนกับว่าเดี๋ยวครบ10ปีก็แตกเป็นประเทศแตกเป็นประเทศได้เลยปรากฏว่าจังหวะนั้นเองนายพลองซานถูกลอบสังหารไปก่อนค่ะแล้วไอเดียเนี่ยมันเป็นไอเดียของนายพลองซานคนอื่นๆที่อยู่บนโต๊ะไม่ได้เห็นด้วยดังนั้นสนธิสัญญาปางหลงก็คือหายเข้ากลีบเมฆหายจ้อยไปเลยชาวพม่าที่เป็นคนปกครองตอนนั้นต้องการให้พม่าเป็นหนึ่งเดียวและเป็นหนึ่งเดียวตลอดไป จากนั้นมันก็เลยเกิดความวุ่นวายที่พม่าขึ้นมารัวๆเลย กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ก็แบบอ้าวฉันอยากแยกฉันไม่ยอมนะ ตั้งตัวเองขึ้นมาตีกันเองบ้างอะไรบ้างเหมือนกับคลิปที่วิวเคยเล่าไปเรื่องว้าแดงนี่แหละช่วงเดียวกันจังหวะเดียวกัน story คล้ายกันเลย เช่นเดียวกับฝั่งว้าแดงค่ะ ฝั่งรัฐกะเหรี่ยงก็รู้สึกเหมือนกันว่าฉันจะพึ่งรัฐบาลกลางอย่างเดียวไม่ได้นะ กลุ่มชาติพันธุ์เราเนี่ยเราต้องพึ่งตัวเอง หลายรัฐเนี่ยนะคะก็เลยเกิดกองกำลังติดอาวุธขึ้นมาเพื่อทั้งปกครองตัวเองแล้วก็เพื่อทั้งเรียกร้องเอกราชด้วย ซึ่งในเคสของชาวกะเหรี่ยงเนี่ยก็มีกองกำลังติดอาวุธเกิดขึ้นหลายต่อหลายกลุ่มเลยเหมือนกับที่วิวขึ้นให้ดูอยู่ตอนนี้นะคะ ซึ่งในบรรดาแต่ละกลุ่มที่ขึ้นอยู่เนี่ยนะคะ กลุ่มที่ใหญ่ที่สุดก็คือกลุ่มนี้เลยค่ะ กลุ่มสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือว่า KNU ย่อมาจาก The Karen National Union นะคะ ซึ่งคนกลุ่มนี้เขาจับอาวุธแล้วเขาก็ลุกขึ้นมาเรียกร้องเอกราชตั้งแต่นู้นตั้งแต่ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เลยตั้งแต่ปี 1949 แล้วเขาก็เรียกร้องกันมายาวจนถึงทุกวันนี้เลย 77 ปีละ ซึ่งต้องถือว่านี่เป็นหนึ่งในสงครามกลางเมืองที่ยืดเยื้อที่สุดนะคะ ทางฝั่งกองทัพเมียนมานี่ก็พยายามจะปราบพยายามจะยึดพื้นที่มาอย่างยาวนาน ฝั่งชาติพันธุ์ต่างๆ ก็เผชิญกับการละเมิดสิทธิมนุษยชน ทั้งการยึดครองที่ดินของบรรพบุรุษบังคับใช้แรงงานรวมถึงใช้ความรุนแรงในผู้หญิงนะคะ นี่แหละก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับกลุ่มชาติพันธุ์นะคะ แล้วก็เป็นปัญหาลากยาวมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 มาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ทีเนี้ยเราก็รู้จักกะเหรี่ยงเรียบร้อยแล้วนะคะคำถามที่น่าสนใจถัดไปก็เลยกลายเป็นว่าแล้วกอทูเลนี่คือใครมีที่มาจากไหนคำว่ากอทูเลเนี่ยต้องบอกว่าเป็นถ้อยคำที่ให้ความหวังกับชาวกะเหรี่ยงเลยนะคะ คือคำแปลเนี่ยวิวไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้เป๊ะๆแต่มีคนแปลเอาไว้หลากหลายประมาณอย่างเงี้ยคือมันหมายถึงความหวังความฝันเป็นคำดีๆของชาวกะเหรี่ยงนี่แหละ และคำคำนี้เนี่ยนะคะเป็นคำที่ชาวกะเหรี่ยงเนี่ยเลือกเอามาใช้เรียกชื่อรัฐของตัวเอง ในตอนที่พม่าได้รับเอกราชจากอังกฤษตอนนู้นเลย ดังนั้นถ้าย้อนไปดูในปี 1947 เนี่ยจะเห็นว่าในรัฐธรรมนูญของพม่า มีคำว่ากอทูเลเนี่ยปรากฏอยู่ ตอนที่เขามีการกำหนดเขตปกครองพิเศษของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ก็มีชื่อนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วพอข้ามมาในสมัยนายพลเนวินเนี่ยชื่อนี้ก็ยกระดับขึ้นมากลายเป็นคำว่ารัฐกอทูเล เพราะว่าตอนนั้นโดนแรงกดดันทางการเมืองการอะไร คือเอาว่ามันเป็นเหมือนชื่อของเขาที่เขาใช้เรียกตัวเองตั้งแต่สมัยนั้น แล้วก็เป็นชื่อที่เขาคาดหวังเอาไว้ตั้งแต่สมัยนายพลองซานสัญญาว่าเดี๋ยวอีก 10 ปีข้างหน้าจะได้แยกประเทศ เขาก็ตั้งใจกันว่าถ้าได้แยกประเทศ ฉันจะชื่อว่ารัฐกอทูเล หรือประเทศกอทูเลอะไรก็ว่าไป อย่างไรก็ตามค่ะอย่างที่วิวเล่าไปเลย1เลยคือ 10 ปีนั้นไม่ได้เกิดขึ้นมันไม่ได้มีการแยกประเทศ และ 2 ผ่านไปในปี 1974 อยู่ดีๆคำว่ารัฐกอทูเลก็หายไป เพราะว่ารัฐบาลพม่าตอนนั้นเนี่ยนะคะลบชื่อนี้ทิ้งแล้วเปลี่ยนเป็นคำว่ารัฐกะเหรี่ยงแทน คือเขาต้องการจะสลายอัตลักษณ์ทางการเมืองของกลุ่มชาติพันธุ์ และเขาก็ต้องการรวมอำนาจในกลับสู่ศูนย์กลางอีกรอบหนึ่งดังนั้นรัฐของพวกชาวกะเหรี่ยงตอนนั้นเนี่ยในฐานะที่ยังอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลพม่า ก็โดนลบชื่อที่ตัวเองอยากได้ทิ้งไป แล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่อที่รัฐบาลพม่าเนี่ยจิ้มมาให้นะคะ ดังนั้นถ้าเราไปดูกองกำลังติดอาวุธที่วิวเคยบอกว่าใหญ่สุดเนี่ย KNU เนี่ยนะคะเขายังพยายามใช้ชื่อกอทูเลอยู่ยังมีธงกอทูเลอยู่ มันก็เลยเป็นเหมือนชื่อที่เขาพยายามจะยึดกันไว้ว่า สักวันหนึ่งชื่อนี้จะต้องกลับมา ที่ฉันคาดหวังกันไว้มันต้องมานะมันต้องมา แล้วกลุ่ม KNU เนี่ยก็พยายามจะให้รัฐกอทูเล ประเทศกอทูเลเนี่ยเกิดขึ้นได้จริงมาตลอดนะคะ อย่างช่วงต้นทศวรรษที่ 1990 เนี่ยผู้นำของ KNU ก็คือเริ่มร่างรัฐธรรมนูญกอทูเลเริ่มอะไรจริงจังเลยเพื่อที่จะเตรียมพร้อมว่าสักวันหนึ่งฉันจะเป็นส่วนหนึ่งของสหพันธรัฐประชาธิปไตยถ้าตอนนั้นพม่าเปลี่ยนไปประชาธิปไตยได้แล้วกระบวนการนี้ก็มีการสานต่อแบบจริงจังเลยนะคะในช่วงปี 2008 ถึง 2018 เพราะช่วงนั้นคือช่วงที่แบบชาวพม่ามีความหวังมากแบบเฮ้ยฉันจะหลุดจากรัฐบาลทหารพวกชนกลุ่มน้อยจะมีรัฐของตัวเองไหมอะไรไหมคือมีความหวังอะมีการดึงภาคประชาสังคมพรรคการเมืองของกะเหรี่ยงของอะไรมาคุยกันจริงจังเลยจนเกิดเป็นแบบร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่2ของกอทูเลเลยนะคะกะว่าเตรียมละฉันเตรียมง้างไว้เลยเมื่อไหร่ก็ตามที่พร้อมฉันก็จะประกาศปึ้งปรากฏว่าความฝันความหวังทั้งหมดหายแฟบไปเมื่อพม่ามีการรัฐประหารเกิดขึ้นในปี 2021 และก็ตามข่าวที่เราเห็นกันนี่แหละค่ะพอมีการรัฐประหารปึ้งรัฐบาลทหารพม่าขึ้นมาปึ้งสิ่งที่เป็นสิทธิเสรีภาพเดิมๆอะไรที่เคยคิดว่าจะได้มันก็ไม่ได้อีกละกลุ่มชาติพันธุ์ทั่วประเทศคือถูกจำกัดเสรีภาพอะไรที่ตั้งใจว่าจะทำกิจกรรมก็ถูกบอกว่าห้ามทางฝั่งกะเหรี่ยง KNU เนี่ยเขาก็ประกาศเลยบอกว่าไม่ไม่ไม่ฉันไม่รับอำนาจเผด็จการของรัฐบาลทหารนี้แล้วก็พยายามจะจัดตั้งรัฐกอทูเลให้ได้นะคะมีการวางโรดแมปกันจริงจังมีการจัดตั้งสภาที่ปรึกษาแล้วก็ทำประชามติกับชาติพันธุ์ต่างๆในพื้นที่คือเตรียมแบบเฮ้ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ฝั่งเผด็จการเผลอหรืออะไรนะฉันพร้อมปึ้งเปิดตัวเป็นประเทศเลยนะโดยเป้าหมายสูงสุดของเขาเลยนะคือเขาต้องการจะจัดตั้งรัฐบาลปฏิวัติกอทูเลให้สำเร็จภายในปี 2025 ซึ่งก็คือปีที่แล้วผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะตอนนั้นเขาก็มีความหวังกันว่าเพื่อที่ว่าเขาจะได้มีรัฐบาลปกครองตัวเองไม่ต้องอยู่ภายใต้อำนาจการกำกับของรัฐบาลกลางต่อไปแล้วอย่างไรก็ตามค่ะถึงเขาจะก้าวหน้ามากแค่ไหนเราก็เห็นกันแล้วว่าเอาประหารปี 2025 มาละมันไม่สำเร็จนะคะดังนั้นพอข้ามมาปี 2026 ปุ๊บปรากฏว่าอ้าวอยู่ดีๆมีการประกาศจัดตั้งรัฐกอทูเลแต่คนที่ประกาศไม่ใช่กลุ่ม KNU เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะชื่อว่ากลุ่ม KTLA ซึ่งประกาศสถาปนารัฐปาดตัดหน้า KNU โป๊กไปเลย KNU คือไม่รู้เรื่องอะไร KNU คืองงประมาณว่าเอาฉันยังเตรียมตัวอยู่เลยเธอเป็นกะเหรี่ยงกลุ่มไหนทำไมอยู่ดีๆเธอมาประกาศปาดหน้าฉันอีกปัญหาหนึ่งเนี่ยนะคะก็คือเรื่องของแผนที่ค่ะทุกคนเพราะว่าสาธารณรัฐกอทูเลที่เพิ่งประกาศตั้งไปเนี่ยนะเขาเคลมพื้นที่ยิ่งใหญ่มหาศาลไพศาลมากทุกคนอ่ะเดี๋ยววิวขึ้นแผนที่ให้ดูแต่ขอดอกจันไว้ใหญ่ๆเลยนะคะว่าแผนที่เนี้ยเป็นแผนที่ที่ยังไม่นิ่งเนื่องจากมันเป็นพื้นที่ที่เขาเคลมกันดังนั้นบางช่วงบางเวลามันก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วแต่ว่าช่วงนั้นใครยึดตรงไหนอะไรยังไงได้นะแต่เอาคร่าวๆเพื่อให้เห็นภาพว่าสมัยก่อนเนี่ยนะคะมันก็มีพื้นที่ที่เป็นรัฐกะเหรี่ยงซึ่งรัฐบาลพม่าเนี่ยเป็นคนกำหนดว่าอันนี้คือรัฐกะเหรี่ยงนะซึ่งเป็นรัฐที่อยู่ภายใต้การปกครองของพม่าเขาก็จะมีพื้นที่แค่ตรงนี้ตรงบริเวณสีน้ำตาลอ่อนนะคะส่วนฝั่ง KNU เองเนี่ยเขาก็พยายามต่อสู้ยึดดินแดนมาตลอดว่าเขาจะขยายพื้นที่ให้ได้เท่านั้นเท่านี้เท่านู้นเขาก็จะกระจายอยู่ตรงบริเวณสีเขียวๆนี่แหละจะเห็นว่าพื้นที่มันก็ไม่ได้เท่าที่รัฐบาลพม่าว่านะแต่พอกลุ่ม KTLA บอกสถาปนารัฐกอทูเลของตัวเองที่เพิ่งเป็นข่าวไปเนี่ยดูพื้นที่เขาสิทุกคนเขาเคลมใหญ่มากอะคือพี่แกเหมาหมดนะคะตั้งแต่รัฐกะเหรี่ยงเดิมบริเวณพื้นที่ที่ KNU เป็นคนยึดได้ ซึ่งเป็นคนละกลุ่มกับตัวเองอีกยังไม่พอพี่แกยังไปปาดพื้นที่ของรัฐมอญเข้าไปอีกนะคะซึ่งมอญไม่ใช่กะเหรี่ยงคนละกลุ่มกันอีกดังนั้นถ้าเราดูจากแผนที่เราจะเริ่มเอ๊ะแล้วว่าเฮ้ยจากเดิมกะเหรี่ยงอยู่บริเวณภูเขาไม่ใช่หรอทำไมอันนี้ปาดมาจนถึงแบบทางออกทะเลปาดจนถึงอะไรคือมันใหญ่มากอะนี่แหละก็เลยเป็นเหมือนปัญหาเอ๊ะขึ้นมาที่ทำให้ฝั่ง KNU ก็รู้สึกว่าเอ้าแล้วสรุปว่าฉันต้องไปอยู่ภายใต้เธอหรือว่ายังไงแล้วถ้าเคลมใหญ่ขนาดนี้รัฐบาลพม่าจะยอมไหมอะไรไหมนะคะแต่ใดๆก็ตามกลับมาที่คำถามถัดไปที่ทุกคนน่าจะอยากรู้ที่สุดก็คือแล้วพอเขาประกาศเอกราชแบบนี้มาแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อเขาเป็นประเทศเลยไหมสามารถ register เข้าสหประชาชาติได้เลยไหมเข้าอาเซียนได้เลยไหมแผนที่รอบประเทศไทยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนหรือเปล่านะคะอันนี้ขอออกตัวก่อนเลยนะว่าเรื่องการตั้งรัฐกับเรื่องการตั้งประเทศเนี่ยมันคือการให้นิยามว่าสิ่งนี้เป็นรัฐหรือยังสิ่งนี้เป็นประเทศหรือยังซึ่งมันคือศัพท์วิชาการและหลายคนเนี่ยเรียกสลับกันนะคะใดๆก็ตามวิวต้องบอกทุกคนก่อนว่าวิวไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านรัฐศาสตร์ดังนั้นขอไม่ลงลึกไปขนาดนั้นเพราะว่ามันจะมีรายละเอียดยิบย่อยกันอีกแต่ว่าตรงเนี้ยเอาคร่าวๆเอาให้พอเข้าใจก่อนแล้วกันว่าปกติเราชอบเรียกคำว่ารัฐกับประเทศเนี่ยสลับกันค่ะถ้าเราใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนิดนึงคือคำว่ารัฐในแง่ของการตั้งรัฐกอทูเรเนี่ยนะมันคือสิ่งที่เรียกว่า state ในขณะที่ประเทศเนี่ยมันคือ country ซึ่ง state กับ country เนี่ยเป็น2คำที่แตกต่างกันในเชิงการให้นิยามคือเวลาที่พูดถึง country หรือประเทศเนี่ยโอเคคุณอาจจะเป็นประเทศแต่คำว่าประเทศไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องมีอำนาจปกครองตัวเองยกตัวอย่างเช่นกรณีของประเทศอังกฤษประเทศสกอตแลนด์ประเทศเวลส์เนี่ยก็เป็นประเทศที่อยู่ภายใต้ของสหราชอาณาจักรซึ่งแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือ United Kingdom อีกทีนึงนะในขณะที่ถ้าพูดถึงรัฐเนี่ยรัฐคือสิ่งที่เป็นอิสระสามารถปกครองตัวเองได้ออกกฎตัวเองได้ซึ่งตอนนี้สิ่งที่กอทูเลประกาศออกมาก็คือเขาต้องการจะตั้งรัฐเขาต้องการจะปกครองตัวเองต้องการจะมีกฎหมายของตัวเองคำถามคือแล้วอยู่ดีๆเราตั้งรัฐหนึ่งรัฐขึ้นมาได้เลยเหรอประกาศปึ้งก็เป็นเลยเหรอต้องบอกว่าไม่ใช่นะคะตามหลักสากลเนี่ยการจะตั้งรัฐหนึ่งรัฐขึ้นมาเราต้องไปดูที่กฎหมายระหว่างประเทศค่ะซึ่งอนุสัญญาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้คืออนุสัญญากรุงมอนเตบิเดโอนะคะซึ่งมีการลงนามกันไว้ตั้งแต่ปี 1933 ในมาตราที่ 1 เลยเนี่ยระบุเอาไว้บอกว่าการจะเป็นรัฐเนี่ยต้องมี 4 องค์ประกอบด้วยกันค่ะ 1 เลยคือต้องมีอาณาเขตนับรวมแผ่นดินน่านฟ้าน่านน้ำ 2 ต้องมีประชากรเป็นพลเมืองของรัฐนั้นๆ 3 ต้องมีรัฐบาลเป็นผู้ปกครองรัฐจะประชาธิปไตยคอมมิวนิสต์สังคมนิยมอะไรเรื่องของคุณแต่ต้องมีรัฐบาลปกครองและ 4 ก็คือต้องมีอำนาจอธิปไตยหมายถึงอำนาจสูงสุดในการปกครองที่ไม่สามารถแบ่งแยกได้ทำให้รัฐเนี่ยไม่อยู่ภายใต้การปกครองของรัฐอื่นๆดังนั้นใน4ข้อเนี่ยเราต้องขีดเส้นใต้ตรงอำนาจอธิปไตยหนาๆเลยนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้รัฐเป็นรัฐไม่ใช่เป็นแค่ประเทศที่อาจจะโดนคนอื่นปกครองได้นะคะและนี่คือสาเหตุที่ทำให้เวลามันมีเรื่องระหว่างประเทศทีไรทุกคนก็จะบอกว่าเราต้องปกป้องอำนาจอธิปไตยของเราก็เพราะนี่แหละอำนาจอธิปไตยมันคือจุดสำคัญทีนี้ถ้าเราจะมาดูว่ากอทูเลมี checklist ครบหรือเปล่านะคะเริ่มจากข้อแรกอาณาเขตชัดเจนเขาขีดอาณาเขตของเขาเรียบร้อยแล้วก็ตามแผนที่ที่เมื่อกี้วิวชี้ให้ดูใช่ไหมเขาบอกว่าอันนี้คือพื้นที่ฉันได้จริงไม่จริงอันนั้นอีกเรื่องนึงนะ2เลยถามว่ามีประชากรไหมมีแหละเขาก็มีชาวกะเหรี่ยงมีอะไรของเขาใช่ไหมส่วน3นะคะระบอบการปกครองเขาก็บอกว่าเขาประกาศเรียบร้อยแล้วระบอบการปกครองเขาคือประชาธิปไตยมีการเลือกตั้งทุก4ปีมีสภาผู้แทนราษฎรมีอะไร แล้วก็มีรายชื่อประกาศออกมาแล้วเหมือนที่ขึ้นให้ดูนะคะว่าใครดำรงตำแหน่งด้านการบริหารแบบไหน ด้านเศรษฐกิจก็ประกาศออกมาแล้วว่าจะดำเนินเศรษฐกิจแบบเสรี ต่อต้านการผูกขาดจะร่วมมือกันทำงานกับนานาชาตินะ และยังไม่พอในแง่ของการแบบได้รับการยอมรับจากต่างประเทศเนี่ยเขาก็ประกาศมาเรียบร้อยว่าเขาเนี่ยจะยอมรับกฎหมายและอนุสัญญาระหว่างประเทศที่มุ่งส่งเสริมสันติภาพ เสถียรภาพและสมานฉันท์และความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างรัฐ และจะเป็นสมาชิกที่มีความรับผิดชอบต่อประชาคมโลก คือเขาประกาศเลยบอกว่า ถ้าเธอเห็นฉันเป็นรัฐเท่าๆกับพวกเธอนะ ฉันจะเป็นรัฐที่ดีรัฐหนึ่งเลย ดังนั้นถ้าดูดีๆตามองค์ประกอบเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าเฮ้ยมันครบอยู่นะครบ4องค์ประกอบเลยคือ พื้นที่ก็มีรัฐบาลก็มีประชาชนก็มีอำนาจอธิปไตยก็มีแล้ว ดูผ่านๆเผินๆตามที่เขาออกมาแถลงเนี่ยก็คือตามอนุสัญญาเนี่ยมีความเป็นรัฐสมบูรณ์เลย แต่เรื่องอำนาจอธิปไตยนี่ต้องอีกเรื่องนึงนะว่าเขาประกาศว่าเขามีแล้วคนอื่นมองว่าเขามีหรือเปล่า และจุดนี้แหละค่ะคือจุดที่สำคัญ เพราะว่าอีกเรื่องนึงที่สำคัญมากๆ ต่อการตั้งรัฐหนึ่งๆก็คือการได้รับการยอมรับจากรัฐอื่น เพราะสมมติเราลุกขึ้นมาแล้วเราบอกว่าฉันมีอำนาจนะ I got a power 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 แต่คนอื่นไม่ได้มองว่าคุณมีอำนาจก็ไม่มีประโยชน์นะคะ การได้รับการยอมรับจากรัฐอื่นๆ ว่าคุณมีอำนาจคุณเป็นรัฐรัฐหนึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากในการตั้งรัฐหนึ่งๆขึ้นมา ตามเคสปกติเลยเวลาที่จะมีใครตั้งรัฐใหม่ขึ้นมา หรือว่าแยกตัวจากรัฐเก่าออกมาเนี่ยเขาต้องไปดีลกับประเทศนู้นประเทศนี้ไว้ก่อนว่าเฮ้ยเธอฉันกำลังจะตั้งรัฐใหม่นะจ๊ะอย่าลืมยอมรับฉันในฐานะรัฐใหม่นะคือถ้าแยกออกมาโดยไม่มี conflict กับรัฐเก่า รัฐเก่าก็อาจจะเป็นคนบอกว่าเออใช่นี่ไงเราตั้งใจแยกกันอย่างเงี้ยก็ได้ หรือไปดีลกับแบบศัตรูของรัฐเก่าไปดีลกับพันธมิตรกับอะไรก็ได้เหมือนกัน ยกตัวอย่างเคสหนึ่งชัดเลยก็คือตอนที่เหมาเจ๋อตงเนี่ยยึดจีนไปได้แล้วขับไล่ให้กลุ่มของเจียงไคเชกไปอยู่ที่ไต้หวัน ต้องบอกว่าเดิมจีนเนี่ยนะอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลเจียงไคเชกเขามองว่าเขาเป็นผู้ปกครองใช่ไหมในขณะที่เหมาเจ๋อตงเนี่ยไม่ใช่รัฐบาลไม่ได้มีอำนาจปกครองไม่ได้มีอะไร แต่พอเหมาจะยึดปึ้งเขาก็ไปดีลกับโซเวียตบอกว่าโซเวียตช่วยรับรองฉันหน่อยว่าฉันเป็นรัฐ สุดท้ายพอดีลสำเร็จโซเวียตมองว่าเหมาเจ๋อตุงคือคนที่ปกครองรัฐไม่ใช่เจียงไคเชกเป็นคนที่ปกครองรัฐ แล้วมันก็ยังมีช่วงที่ยื้อๆกันอยู่อีกนานเลยใช่ไหมถ้าใครจำกันได้จากความสัมพันธ์จีนไต้หวันว่ามันมีช่วงที่สหประชาชาติยังยอมรับว่าไต้หวันเป็นตัวแทนของจีนอยู่อะไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งที่แบบสหประชาชาติบอกว่าอ่ะเปลี่ยนละถือว่าฝั่งของจีนที่แผ่นดินใหญ่เนี่ยอันนี้คือคนที่มีอำนาจรัฐจริงๆ ทุกอย่างมาถึงเปลี่ยนไปนะคะ เขาถึงแบบสามารถทำอะไรระหว่างประเทศได้ง่ายขึ้น ค้าขายได้ง่ายขึ้น อะไรง่ายขึ้น ดังนั้นเราเห็น case study จากจีนแล้วแหละว่าการที่กอทูเลจะขึ้นมาเป็นรัฐเนี่ยวิธีที่ง่ายที่สุดโอเค ประเทศ 2 ประเทศยอมรับมันอาจจะยังไม่ได้แบบว่าเปรี้ยงปร้างอะไรมาก สิ่งที่สำคัญเลยก็คือต้องทำให้สหประชาชาติเนี่ยยอมรับก่อน เพราะว่าสหประชาชาติเนี่ยเป็นองค์กรที่รวมเสียงของหลายประเทศมากๆในโลกเอาไว้ด้วยกันคือแทบจะทุกประเทศละ คือถ้าสหประชาชาติยอมรับปึ้งมันก็เหมือนแบบฉันมีสิทธิ์มีเสียงมีตัวตนในเวทีโลกแล้วการได้รับการยอมรับจากสหประชาชาติเนี่ยมันทำให้องค์กรระดับโลกทั้งหลายอ้าแขนรับด้วยเช่น ธนาคารโลกก็สามารถปล่อยกู้ได้เข้ามาดูแลได้ อนามัยโลกก็สามารถเข้ามาดูแล นี่ยังไม่นับเรื่องการได้รับการคุ้มครองเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศอีกนะว่าระหว่างประเทศตีกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องไปถึงสหประชาชาติในขณะที่ถ้าเขายังไม่ได้เป็นรัฐแล้วรัฐบาลพม่าบอกว่านี่แค่กบฏเขาสามารถแบบเข้ามาปราบได้เลยนะคะแต่ถ้าสมมติว่าสหประชาชาติยังไม่ยอมรับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องไปดิวแบบ1ต่อ1แล้วว่าเวลาที่ส่งคนไปติดต่อในฐานะรัฐเนี่ยเช่นจะส่งทูตไปหรือว่าจะค้าขายกับประเทศนี้ไม่ใช่ในฐานะคนแต่ในฐานะรัฐต่อรัฐเนี่ยต้องดูว่าคนที่ไปคุยด้วยเขายอมรับไหมว่านี่ก็เป็นรัฐเหมือนกันนะซึ่งเรื่องนี้แหละก็เป็นเรื่องที่กอทูเลต้องไปดิวต่อนะคะว่าจะทำได้สำเร็จไหมโดยวิธีการเนี่ยก็มีหลากหลายวิธีเลยเหมือนที่วิวว่าเมื่อกี้ว่าถ้าสมมติประเทศที่กอทูเลแยกตัวออกมาเนี่ยเขาโอเคมันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่ถ้าสมมติว่าไม่โอเคซึ่งรัฐบาลพม่าไม่โอเคแน่ๆเนี่ยนะคะมันก็จะต้องไปเป็นเคสเหมือนกับประเทศอื่นๆที่เคยเกิดเช่นตอนที่โคโซโวอยากจะแยกออกจากเซอร์เบียแล้วเซอร์เบียบอกว่าไม่ยอมโคโซโวกับเซอร์เบียก็ต้องไปฟ้องร้องกันในศาลโลกต้องไปอะไรต้องไปตั้งโต๊ะเจรจาต้องไปเรียกคะแนนเสียงจากประเทศต่างๆว่าเฮ้ยช่วยยอมรับให้ฉันเป็นรัฐหน่อยนะซึ่งปัจจุบันนี้สำหรับเคสโคโซโวกับเซอร์เบียเนี่ยยังอยู่ในระหว่างขบวนการด้วยนะเพราะหลายๆรัฐหลายๆประเทศเนี่ยก็ยอมรับแล้วว่าโคโซโวเนี่ยเป็นรัฐในขณะที่เซอร์เบียทุกวันนี้ก็ยังไม่ยอมรับอยู่ดีนะคะดังนั้นเราจะเห็นว่าความเป็นจริงของโลกเนี่ยมันวุ่นวายกว่าสมัยก่อนเยอะมันไม่ใช่ว่าประกาศเอกราชหลั่งน้ำทักษิโณทกปึ้งเหมือนพระนเรศวรแล้วจะตั้งเป็นรัฐแล้วแบบมีอำนาจอธิปไตยในตัวเองได้เลยมันหมดยุคนั้นไปแล้วนะคะดังนั้นถามว่าตอนนี้รัฐกอทูเลประกาศตั้งได้ไหมประกาศตั้งได้แต่ถามว่าตั้งเราได้เป็นรัฐไหมอันนี้เป็นเรื่องที่เขาต้องไปดำเนินการอีกอย่างยาวเลยค่ะคำถามคือตอนนี้สถานะของ KTLA เนี่ยอยู่แบบไหนนะคะมีใครยอมรับหรือยังก็ต้องบอกว่าเนื่องจากเขาเพิ่งจะประกาศสดๆใหม่ๆมากๆก็ยังไม่ได้มีใครยอมรับเขาในฐานะรัฐเลยส่วนประเด็นการจับมือกับกลุ่มอื่นๆเนี่ยจากข้อมูลตอนนี้เท่าที่วิวหาเจอเนี่ยนะคะกลุ่มพันธมิตรของ KTLA ก็จะเป็นพวกที่มาจากนอกประเทศกลุ่มหนึ่งที่วิวเจอข้อมูลเนี่ยนะคะก็จะเป็นกลุ่มจากประเทศอิตาลีชื่อว่ากลุ่มโพโพลีซึ่งมีรายงานว่ากลุ่มนี้เป็นพวกฟาสซิสต์ที่เคลื่อนไหวแบบลับๆมีฉากบังหน้าว่าแบบทำงานด้านการกุศลในประเทศที่ยากจนแต่ก็ต้องแบบฟังหูไว้หูนิดนึงนะเพราะว่าอันนี้ก็ไม่รู้ว่าฝ่ายไหนต้องการจะสร้างข่าวอะไรยังไงนะคะส่วนฝั่งโฆษกของ KNU นะคะซึ่งเป็นกะเหรี่ยงอีกกลุ่มนึงเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้กังวลอะไรมากนะเขาก็ไม่ได้ยอมรับว่าเป็นส่วนหนึ่งของรัฐกะเหรี่ยงคอทูเลอันใหม่ที่เพิ่งตั้งนะคะเขาบอกกับสื่อไทยว่าจริงๆแล้วการประกาศอิสรภาพเนี่ยไม่ได้ส่งผลอะไรต่อ KNU แล้วก็ระบบราชการใดๆของ KTLA เนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นรูปธรรมเพราะจริงๆ KTLA เนี่ยก็เคยประกาศอิสรภาพมากกว่า1ครั้งแล้วแต่ไม่มีใครใส่ใจนะคะส่วนประเด็นสำคัญเลยที่หลายคนน่าจะอยากรู้ก็คือแล้วเรื่องนี้ส่งผลกระทบอะไรยังไงต่อไทยหรือเปล่าแบบเขามาตีกันตรงชายแดนเราแล้วเขาจะหนีเข้ามาในไทยไหมจะมารบกันตรงไทยหรือเปล่ากรณีนี้นักวิชาการฝั่งไทยบอกว่ายังไม่น่าเป็นห่วงนะคะเพราะว่า KTLA เนี่ยจริงๆแล้วยังเป็นกองกำลังที่ยังเล็กอยู่คือจริงๆแล้วเรื่องการประกาศอิสรภาพการอะไรก็น่าจะเหมือนครั้งก่อนๆแหละมันไม่ควรจะเป็นข่าวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแต่ที่เรารับรู้กันก็จะเห็นว่า แรกๆเนี่ยมันไม่ได้มาจากสำนักข่าวหลักเลย มันมาจากโพสต์ของเพจอะไรสักเพจหนึ่งมากกว่า มันน่าจะมาจากการประชาสัมพันธ์ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นการใช้คำว่ากอทูเลเป็นชื่อกลุ่มแทนที่จะใช้แบบชื่อกองกำลังของตัวเอง เพราะว่ามันสื่อถึงดินแดนในฝันของกะเหรี่ยงอย่างนี้นะคะ และพอใช้คำนี้มันอาจจะทำให้คนบางกลุ่มมาตื่นเต้น เพราะมันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ให้เห็นว่าวิเดี๋ยวในอนาคตเนี่ย KTLA เนี่ยจะกลายไปเป็นรัฐที่ยิ่งใหญ่เหมือน Kawthoolei ที่เขาเคยวาดฝันกันเอาไว้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถึงจะไม่น่าห่วงก็ไม่ได้หมายความว่าจะปลอดภัย 100% สิ่งที่ต้องระวังมากๆ 2 อย่างหลังจากนี้ก็คือ 1 คือการประกาศเอกราชของกลุ่มนี้อาจจะทำให้กลุ่มติดอาวุธอื่นๆ หรือว่ากลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆ ก็อยากจะทำตามมาเหมือนกัน แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นมันจะเกิดเป็นความวุ่นวายตามบริเวณชายแดนของไทยค่ะ และอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องสนใจก็คือแล้วการทำธุรกิจของกลุ่ม KTLA เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อไทยไหม ยกตัวอย่างเช่นเคสก่อนหน้านี้ที่ทางฝั่งพม่าก็มีการทำเหมืองแร่กัน แล้วมันก็ปนเปื้อนลงมาในน้ำที่ภาคเหนือของไทย หรือตอนกลุ่มว้าแดงทำธุรกิจเกี่ยวกับยาเสพติดมันก็กระทบไทย นี่ยังไม่นับเรื่องกลุ่มสแกมเมอร์อาชญากรค้ามนุษย์อะไรที่ก็มากระจุกรวมกันอยู่ที่บริเวณชายแดนของไทยเช่นเดียวกันค่ะ เรื่องพวกนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้จากเหตุการณ์นี้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นเรื่องสถานการณ์ของรัฐกอทูเรที่เพิ่งจะประกาศตั้งขึ้นมาเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่ามันจะมาแค่เป็นข่าวแป๊บหนึ่งแล้วก็หายจากไป หรือมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตกลายเป็นประเทศเกิดใหม่ตามมานะคะ อันนี้ก็อยู่ที่มุมมองของนานาชาติและอยู่ที่สถานการณ์ณวันนั้นๆแล้วค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะแหมปีม้าปี 2026 2569 นี้บอกเลยว่าเดือดมากนะคะ เดือดถึงขั้นที่ว่านี่ยังไม่วันเด็กเลย Point of News ไปแล้ว 2 คลิปด้วยกันนะ ก็หวังว่าปีนี้จะเพลาๆบ้างนะคะ อย่าเดือดขนาดนี้ทั้งปีเลยนะ ให้โลกของเราได้สงบสุขกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ